ถ้าตรงไหนมันรั่วผมบอกพ่อนะ
ได้
ได้ เอาอีกไว้ เออ ตรงไหนตรงนี้
เห็นรอยรั่วไหมจุ่มดูสิ จุ่มดูจุ่มดู
ไม่รั่ว เพราะเพราะมันหมุนไม่ได้
หมุนไม่ได้เหรอ แล้วก็ดึงอย่างนี้สิเนี่ยไล่ไปอย่างนี้สิเนี่ยเนี่ย เนี่ยดันมาอย่างเงี้ยอ่ะจุ่มดู เนี่ยดึงมาทางนี้ด้วย เอามือตามตรงนี้แล้วก็ดึงมาตรงนี้เออ ดูด้วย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 มันรั่วไหมดูด้วยจุ่มไว้นานๆเนี้ยมันดูด้วยมันรั่วไหม มีไหม
พ่อ เมื่อกี้ ผมเห็นรั่ว
มีไหม
ขา
ไม่มีอ้าวเลื่อนไปอีก ตรงนี้ จุ่มดูรั่วไหม
รั่ว
ไม่รั่วเหรอดูไปอีก
เดี๋ยวผมทำเอง
เออเอา กดไว้นานๆหน่อยแล้วก็ดูด้วยมี มีลมออกมาไหมปุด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 มาไหม มีไหมไม่มีเลื่อนไปอีก
จะปิด
เจอหรือยัง ยัง
เจอ
อีกเอาอีก
ไม่รู้ ว่าตรงไหนอ่ะไม่รู้
อ่าเดินไปอีกทำอีก ทำไปเรื่อยๆ
จากตรงนี้อ่ะ
อืม
ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้อ่ะกดอีกไป รั่วไหม
เออไม่รู้อ่ะ
ไม่รั่วไอ้ รั่วป่ะไม่รั่วเหรอเอามาอีก
รั่ว รั่ว
ตรงไหนไม่มี
เมื่อกี้มันรั่วตรงเนี้ย
ไม่มีเอาไปอีก
ไม่เห็นมีเลย
เจอยัง
ไม่เจอ
เจอหรือยังเจอหรือยัง นี่นี่เจอหรือยังนี่นี่นี่
เจอ เจอแล้วเหรอ ตรงนี้แหละ
มียัง เจอยัง
เจอแล้ว
เออ
ตรงนี้แหละ
เจอยัง รั่วตรงไหน
ได้ยินเสียงเหรอ
โอเคเจอแล้ว เจอรูแล้ว